สวัสดีครับผมพบกับที่นี่ดีเดย์นะครับแล้วก็วันนี้มาอยู่กับผมเซลล์ภูมิอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้เซลล์จะไม่ได้มารีวิวรถนะครับแต่ว่าได้รับมอบหมายให้มา บอกประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเคล็ดลับในการออกรถนะครับและเอกสารก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้รถมือสองเอาไว้ใช้งานนะครับผมก็เบื้องต้นน่ะคุณลูกค้าก็เลือกร้านที่ถูกใจก่อนนะฮะแล้วก็หารถที่ถูกใจ ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็มาที่นี่ดีเดย์ได้เลยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็มาเข้าหัวข้อกันเนาะอาชีพต่างๆนะครับผมแล้วก็เอกสารที่ใช้วันนี้เซลล์ได้รับมอบหมายมาในหัวข้อ อาชีพ พนักงานบริษัทนะครับเป็นกลุ่มอาชีพพวกห้างร้านค้าใหญ่ๆโรงงานหรือเป็นครูอาจารย์ราชการรัฐวิสาหกิจที่ทำงานแล้วก็มีสลิปเงินเดือนนะครับผมเบื้องต้นก็เรามาฟังกันดีกว่าว่าเอกสารใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสลิปเงินเดือนครับย้อนหลัง6เดือนหรือถ้าคุณลูกค้าท่านใดอ่ะไม่มีสลิปเงินเดือนย้อนหลัง6เดือนอ่ะ สามารถใช้เป็นใบรับรองเงินเดือนได้นะครับผมให้เขาออกมาให้ได้ครับ จะใช้คู่กันกับ statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับสมัยนี้ก็ค่อนข้างจะไฮเทคเนาะเราก็สามารถขอ statement ผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้กันแล้วนะครับผมแล้วก็ ขอเขามาได้ครับผมง่ายเลยสะดวก ส่วนเอกสารต่อไปก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านของคุณลูกค้าคนที่จะออกนะครับผม ก็หลักเอกสารก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ไปต่อกันในช่วงของโปรโมชั่นเนาะโอเคโปรโมชั่นของทางร้านเรานะครับสำหรับลูกค้าที่ มีเครดิตโดยเฉพาะเครดิตดีเกิน1ปีขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ร้านเราจัดโปรโมชั่นลดส่วนลดให้คุณลูกค้าถึง 15,000 บาทเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาฟังโปรโมชั่นการดาวน์บ้างนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มีเงินดาวน์เริ่มต้นด้วยการดาวน์ 30,000 บาทครับผมทางร้านเราลดให้ฟรีเลยนะครับ 15,000 บาทรวมเป็น 45,000 บาทเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีเงินดาวน์สูงกว่านั้นเนี่ยสูงถึง 40,000 เนี่ยร้านเราลดให้ฟรีๆเลย 20,000 บาทครับผมก็รวมเป็น 60,000 เนาะมันก็จะไปลดกับราคายอดจัดของรถที่เราจะซื้อนะครับสูงถึง 60,000 บาทมันจะทำให้ดอกเบี้ยจำนวนยอดที่กู้เนี่ยของเราเนี่ยต่ำลงมากเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมันก็จะทำให้เรากู้ผ่านง่ายขึ้นครับผม ผ่อนถูกด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กังวลว่าอยู่ไกลไม่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางร้านเรา ได้อัปเกรดของเต็นท์เนี่ย เป็นพรีเมียมแล้วเพราะฉะนั้นเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นฟรี ทั่วประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้จัดส่งรถให้ด้วยทางเราก็ต้องว่า
ว่างคนขับ
จ้างคนขับไปส่งก็จะมีค่าบริการนิดหน่อยนะครับผม ก็ที่เคยไปไกลสุดเหนือสุดก็เป็นเชียงรายนะครับแล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นนราธิวาสนะครับค่าส่งไม่แพงครับอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับอันนี้คือ ระยะแม็กซิมัมนะครับผมส่วนท่านใดที่อยู่ใกล้กว่านั้นเนี่ยค่าส่งก็จะถูกลงมาตามด้วยครับผม สอบถามได้นะครับผม เซลภูมิและเต็นท์รถดีเดย์ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเต็นท์รถของเราไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย